ได้เลยเลิกไม่ได้ผมต้องรีวิวเชื่อมีคนสั่งมา
เอา กาวเอา
อ๋อนั่นนะ
สองคัน
ถ่ายคลิปจ้าแล้วจ้าว่าวุ่นอ่ะ ใคร
ได้ตากล้องไปเลย
ถ่ายคลิปจ้าไว้หน่อยนะ จ้าว่าวุ่นเลยเนี่ย
ว้าวุ่นเลยครับตอนนี้
ยังไม่ค่อยได้ถ่ายเลยเนี่ย
เดินบังกล้องเขาอะ
ไหนกล้อง ทำไมสองคนนี้ดูว้าวุ่นจังเลยอะคะ
วุ่นวายยัดจัดครับ
วุ่นวายจัดเลย
เอาไม่ทันเอาไม่ทัน
โอ้ มาแป๊บเดียวจะเอาให้เท่าคนที่เขาตกทั้งวันเลยใช่ไหมอะ
อันนี้ก็กิน
อ่ะคันนี้ก็กินอ่ะ โอ
สุดแล้ว
้ ไม่ธรรม
ดูครับ ดูครับน้องนะครับ น้องในทีมงานของเหยื่อจ่าเอสนะครับ ใช้เหยื่อจ่าเอสนะครับ ตัวนี้เม็ดโฟมล้วนนะครับ น้องเขาใช้เม็ดโฟมล้วนครับ
โอ้ยลุด
โอ้โห เวรกรรม หลุดไปแล้วครับปลาน่าจะไซส์ประมาณ
ใหญ่ด้วย
6-7 ขีดครับ
ตัวใหญ่ ตัวโอเคต้องตัวใหญ่ก็
นะฝากอุดหนุนด้วยนะครับ ที่บ่อผู้ใหญ่ มีวางขายนะครับ อยู่หน้าบ่อนะครับ ฝั่งนี้แตกเพราะชุดผมเลยฝั่งบางเลน เจ้าแรกลงรีวิว
จ้ะถอน
เอาแล้ว
เจ้าแรกลงรีวิวที่80 ไร่ 200,000 วิวอะผมอะ
โอ้โห
สุดอะแล้วแตกเลย ฝั่งบางเลนแตกเลย
ใช้ที่ไปกันรอบแรกว่ะ
เนี่ยชุดทีมงานผมนี่แหละแต่ว่าตัวนั้นมันได้เยอะมันได้30 โลแต่ปลาผมปลามันก็ไม่อันนี้หรอกเอ้ย300
ปลาเล็ก
กว่าโล
โอ้เกี่ยวของผมไปด้วย
ตก5 คนเนี่ยได้300 กว่าโล
เกี่ยวด้วยเกี่ยวด้วย
แต่มันเป็นแบบเปิดไปไหมเลยพี่ผมมัน ก็เลยคนเลยเทเอาฝั่งนี้หมดเลย
อย่าให้มุดอย่าให้มุดอย่าให้มุดไปลุดไปแล้ว
ยักษ์
อยู่แล้ว
<laughs> สีรออะไร
ได้
พรุ่งนี้มีไปบางปลา บ่อปลาเลี้ยง แต่ถ้าไม่มีไปไหนก็จะมานี่แต่มันมีโปรแกรมพรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์ก็มีวันอาทิตย์มีบ่อที่กำแพงแสนติดต่อมาให้เข้าไป
จ้า ถามด้วย
พรุ่งนี้น่าจะคนเยอะ
ก็ต้อง เยอะแน่นอนพี่เจ
เพราะว่ามีคนทักผมมาหลายคนแล้ว
อวิดีโอของพี่ยกกระชังเมื่อกี้เข้าไปโอ้โห แต่เวลาวันอาทิตย์มันชอบเงียบคนมันเยอะมันตื่น
เออ
ใช่
เหมือนปลามันตื่นคน
นะครับมันตื่นเหยื่อพี่
ผมก็เป็นเพราะผมมาแล้ว
วันอาทิตย์นี้จะเงียบ
ใช่
ผมมาแล้วเง่าเลยกัน
เป็นทุกที่ คือพวกนี้วันไหนถ้าคนเยอะนะจะเงียบ
มันตื่นคน ใช่
ถ้าคนน้อยจะกินดี
แล้ววันนี้ก็คนไม่เยอะด้วยนะ
เออวันนี้
มันตีตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม
คนกำลังดี
ถ้าพี่เขาตีเป็นฝั่งนู้นเขาก็ได้
ได้
ตีเป็น
ดูก็รู้มือใหม่แล้วเนี่ย ไอ้พวกนี้ต้องไปตกบ่อแบบเปิดใหม่ๆปลายังไม่เคยบิดอ่ะเออนะงูปลาปลาปลาก็กินหมด
ถึงจะคุ้ม
แต่พอมาเจอปลาเคี้ยวๆแล้วมันต้องประสบการณ์
ต้องดูคนที่เขาได้ปลา
ใช่
เขาไม่ดู
เรียนรู้
ใช่
เขาไม่ยอมมา
ไม่รู้ก็ต้องถาม
เขาไม่ยอมมาศึกษาที่ผมเลยเนี่ย
ถามเลย
แน่แน่
ตั้งแต่
ต้องถามเลย
ใช้คันใช้รอกใช้เอ็น
ของ ได้พี่ตกแบบไหนพี่เกี่ยวยังไง
แล้ว ก็สังเกตยังไง
นั่นนั่นนั่น นั่น
อุ้ยหลุดตัว
เหมือนนั่งดูเทคนิค
ได้พี่
ปลากินดู ต้องถามอ่ะ
ตอนผมยังไม่ทำเหยื่อผมก็นั่งสอนนั่งดูเขานี่แหละ
นะถ้ามาท่ามผมนะโอ้โหได้ปลากันบาน
อืม
นี่จะไม่ตัดด้วยคลิปนี้ คำพูดของคำนี้จะไม่ตัดนะ คือลงเลยนะ
ได้โอ้โหเดี๋ยว
ไม่งั้นดึงปลาเข้าหาอย่างเดียว ไม่ดีเลย โอ้โหเหยื่อจีนแต่มาพอพี่มานั่งเอาเหยื่อใหม่ลง
แต่ผมว่าปลามันแยกเป็นช่องพุ่ง ตอนที่ว่าน้ำมันยังอยู่ อะไรกินแล้วเนี่ย
กำลังจะตั้งใจ ปลาที่อยู่ มันไล่มันเลย เนาะ ไม่เลย
ปิดเบรกว่ะไม่เปิดนะ
เปิดไหม เต่าน้องรักเต่า นะครับน้องไปเยี่ยวครับ คนเดียว เอาจะไม่ทันแล้วปลา จัดมาก น้องไปเยี่ยวครับน้องไปเยี่ยว เอ้ยหลุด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  อุ้ย 7-8 ขีดครับ มีแน่นอน ปล่อยให้มันมาตกปล่อยให้มันแกะเอง ไอ้เลยเรา
โอ้จ้าอันห้องดีก็มี
สวัสดีครับนะวันนี้เรามาอยู่บ่อผู้ใหญ่บอลนะครับ คือผมมาถึงตอนประมาณ4 โมงเย็นนะครับแต่ว่าน้องผมตกอยู่ตั้งแต่เช้าครับนี่ฮะน้องเต่าครับน้องเต่าตกตั้งแต่เช้าเดี๋ยวน้องเต่ายกกระชังให้ดูนะครับ ยกกระชังน้องเต่าก่อนเลย ยกกระชังน้องเต่าน้องเต่าก่อนนะครับ
ของผมน้ำแตกเลย
น้องเต่าตกตั้งแต่เช้านะครับบ่อผู้ใหญ่บอลใช้เหยื่อจ่าเอสน้องเต่าใช้เม็ดโฟมล้วนนะครับไม่มีเหยื่อสดเลยนะครับ
ปกติจะใช้ครับ แต่ว่าวันนี้มันไม่เอา
<laughs> วันนี้กินเม็ดโฟมจัดครับวันนี้ กินจัดมาก ดูน้องเต่ายกกระชังนะครับ ไหวไหมไหวไหม โอ้โห นี่ผมก็เพิ่งเห็นนะครับเพราะผมมาถึงเย็นโอ้โห ไซส์7-8 ขีดทั้งนั้นเลยครับ ขอหยิบตัวมาดูหน่อยสักตัวดิตัวใหญ่ๆหน่อย โอ้นี่น่าจะประมาณ15 โลขึ้นครับเพราะว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ เนี่ยน้องเต่านะครับเม็ดโฟมล้วนครับวันนี้กินเม็ดโฟมอย่างเดียวเลยครับบอกผู้ใหญ่โอ้ เนี่ยฮะ ดูฮะไซส์7-8 ขีด นี่ครับวางเลยเอาฝ่ามือเทียบให้นานาเขาดูหน่อยโอ้โหใหญ่มากไปดูกระชังผมนะครับทีนี้ไปดูกระชังผมนะครับกระชังผมจะอยู่ ในน้ำตอนนี้ผมมาถึงตอน4 โมงเย็นตกตอนนี้เวลา6 โมงเย็นนะครับจะยกกระชังแล้ว นี่ฮะ กระชังของผมนะครับ ผมมาถึงตอน4 โมงเย็นนะครับ
ครับ ค้างได้
เนี่ยฮะ ดูครับน้องเต่าจะยกให้ดูนะครับ นี่กระชังของจ่าเอสนะครับมาถึงตอน4 โมงเย็นนะครับของจ่าเอส ไม่รู้จะได้กี่ตัว โอ้ ไม่น้อยไม่น้อย
ผมจะมานี่แหละ คน3,000
ได้ประมาณ10 กว่าตัวครับได้ประมาณ10 กว่าตัว ของจ่าเอสขอดูตัวใหญ่หน่อยขอดูตัวใหญ่หน่อยเต๋า
โอ้ใหญ่ๆด้วย
นี่นะฮะกระชังของจ่าเอสนะครับนี่ครับ ตัวนี้น่าจะประมาณโล 2ครับตัวนี้ โลขึ้นแน่นอนครับใหญ่มากดูฮะนานะดูนะครับนานะครับฝากอุดหนุนเหยื่อด้วยนะครับเหยื่อผมวางอยู่ที่ บ่อผู้ใหญ่บอลก็มีนะครับหรือโซนนี้ถ้านานะไม่สะดวกบ่อผู้ใหญ่บอลจะมีอยู่ที่ ร้านโอมฟิชชิ่งแล้วก็ร้านโอ๊ตฟิชชิ่งนะครับกำแพงแสนถ้าเกิดนะวิ่งผ่านทางบางเลนนะครับจะมีอยู่ร้านบางเลนฟิชชิ่งนะครับ อีกร้านหนึ่งนะครับที่ผมวางไว้โซนนี้นะครับ ขอบคุณนะมากนะครับที่ให้การ อุดหนุนนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ